สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้แน่นอนค่ะหลายคนก็กำลังจับตาดูการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้นะคะซึ่งบรรยากาศเนี่ยอาจจะแบบ ยังไม่ค่อยคึกคักยังดูกักกักยังดูกันปล่อยไม่ค่อยเต็มหมัดนะคะก็มีบางส่วนวิเคราะห์ว่า อาจจะกำลังรอให้การเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นที่จะมีขึ้นในวันที่สิบเอ็ดนี้เนี่ย ผ่านพ้นไปก่อน หลังจากนั้นเนี่ยค่อยจัดเต็มจัดหนักกันนะคะ ตอนเนี้ยก็จะมีโพลออกมาบ้างก็ยังไม่ค่อยคึกคักอะไรมากนะคะ ล่าสุดโพลที่ออกมาเนี่ยเป็นของไทยรัฐเมื่อสองวันก่อน ถาม เรื่อง กระแสเลือกตั้ง ความเชื่อมั่นต่อตัวบุคคลและพรรคการเมืองของคนไทย ที่พบว่าอุดมการณ์เนี่ยชนะบารมีส่วนตัวนะคะก็เรียกว่าที่มีบางพรรคโอ้โหคนแห่แหนย้ายเข้ากันไปเยอะมาก จนมีการวิเคราะห์ว่าเนี่ยอาจจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าดูจากโพลนี้เหมือนจะไม่ใช่แต่จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อการตัดสินใจเลือก ผู้แทนของประชาชนในแต่ละยุคแต่ละสมัยนี่เหมือนเหมือนหรือต่างกันคะคุณเผด็จคะ
อ๋อต่างกันไปเยอะแล้วฮะ
อืม
ต่างกันไปเยอะเลยตอนสมัย เรายังเป็นเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีการรณรงค์กันโดยฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายผู้ปกครองก็บอกว่า ต้องไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะ
อ่า
รัฐบาลจะสสต้องมาโดย ไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ถึงจะเป็นประชาธิปไตย พอมาถึงเมื่อ สองสามปีประมาณสักสิบปีมาเนี่ย มันก็มีพรรคที่ว่า ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเกิดขึ้น
ค่ะ
นะ แต่ว่า แล้วก็เป็นที่หนึ่งด้วยนะ แต่ไม่ได้เป็นรัฐบาล ก็แปลว่าสิ่งที่คุณสอนมาแต่ผมมาแต่เด็กๆเนี่ย
อืม
ในความเป็นจริงไม่ใช่ ในความเป็นจริงคุณก็หลอกเรามา
<chuckles>
นะจนกลายเป็นว่า ในที่สุดก็จะมีสสบ้านหยงบ้านใหญ่เข้ามากันไปมาเต็มไปหมดแล้วก็มีการสืบไปสืบกันสกุลกันน่าดู เพราะนั้นเลือกตั้ง ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ยังตัวเลขโพลก็ยังออกมาอย่างเดิม ไม่ว่าคุณธนาธรไม่ว่าโพลจากกี่โพลกี่โพลมันก็บอกว่า พรรคประชาชนก็ยังอยู่ที่ที่หัวกระดานอยู่
ค่ะ
มากน้อยแล้วแต่ บางคนก็บอกจะมากกว่าเก่าบางคนก็บอกจะน้อยกว่าเก่าก็ยังความชัดเจนตอนนี้ยังไม่มี
ค่ะ
แต่ว่าในฝั่งที่เป็นสสบ้านใหญ่เนี่ย หรือในฝั่งที่เป็นสสหน้าเก่า
ค่ะ
นะสสที่หน้าเก่าหรือสสที่มีมาสืบสกุลกันมาเนี่ยนะ
<chuckles>
เขาก็ต้องรอวันที่สิบเอ็ด เลือกตั้งท้องถิ่น
อ๋อ
เพราะว่า วันที่สิบเอ็ดเนี่ยใครแพ้ใครชนะมาการซื้อขายและการติดต่อ การที่จะประสานติดต่อเรียกคนมาช่วยสนับสนุนหรือจะต้องเป็นหัวคะแนนในการจะ เอ่อ เอ่อในการจะหาเสียงเนี่ยมันก็ต้องสิบเอ็ดก่อนมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแค่ไหน
อืม
เอ่อ เขาจะ เขาจะเริ่มตลาดจะเริ่มตื่นตัวตอนนั้น
อ๋อ ถึงว่านะคะ
ใช่ไหมเพราะว่า ถ้า มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ วันนี้ถ้าเขาไป การจะจ่ายเงินไปจากสสลงไปหา ชาวบ้านเนี่ยนะ มันก็เหมือนต้นไม้เนี่ยมันต้องมีราก
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่ารากเนี่ยมันดูดน้ำจากข้างล่างขึ้นข้างบน
ค่ะ
แต่ในกรณีเราเนี่ยมัน อาหารมันลงจากข้างบนลงไปข้างที่ราก แล้วเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ เออต้นไม้ต้นหนึ่ง บางอาจจะมีรากฝอยราก
รากแก้ว
รากแก้วอะไรอะไรเนี่ยแต่ว่า มันจะถูกจัดการไว้หมดแล้วไงมันจะไม่มี มันจะมีแค่หนึ่งชุดหรือสองชุด ที่จะมีคนไปหัวคะแนนเนี่ย ที่จะลงไปติดต่อกับ ตำบลหรือหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านอะไรกำนันอย่างเงี้ย พอมันสองพอคนนี้เรียกว่าผมไปซื้อไว้ก่อนละ ที่อีกที่เหลือคุณก็ไปซื้อด้วยอีกฝั่งหนึ่งแต่คนที่สามไม่มีที่ไปแล้วไม่มีรากให้ให้ให้เล่นละ
อือฮึ อ
เพราะนั้นืการเลือกตั้งมันก็จะมีแค่หนึ่งกับสอง
ม
A กับ B
สำหรับท้องถิ่น
ก็ถึงระดับชาติเลย
อ๋อ
เพราะมันเพราะว่าถ้ามันเป็นระบบที่ต้องใช้เงินเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีการบริหารจัดการไง แล้วตอนนี้พอมันมีระบบใหม่ขึ้นมาเป็นระบบที่ว่า อย่างกรณีของพรรคประชาชนเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาก็หาเสียงจากความเป็นพรรค พวกนี้เขาไม่มีการ การจัดการจัดแจกอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มี เพราะหลังจากหลังจากวันที่สิบเอ็ดเนี่ยฝ่ายที่ บริหารจัดการเนี่ย เขาก็ต้องไปดูว่าใครอยู่ตรงไหนมั่ง ใครชนะใครเป็นใครใครเป็นใครยังไงยังไงเนี่ยมันจะมันจะเริ่มดุนั้นตั้งแต่วันที่หลังวันที่สิบเอ็ด
ค่ะ
ซึ่งมันก็เหลือกระชั้นชิดมากก็เหลืออีกประมาณไม่ถึงสามสิบวัน จากนั้นก็จะถล่มกันใหญ่
อืม ใช
นั่นก็คือค่วามรู้สึกอันหนึ่ง แต่ที่มันดูมันจืดจืดชืดชืดเนี่ย
เออ เซา ๆ ไหมคะ?
มันก็มีความคิดว่า
จะมีเลือกตั้งไหมเหรอคะ?
จะมีเลือกตั้งไหม
อ๋อ
ใช่ไหมก็มีความคิดอันนี้อยู่ด้วยไงจะมีเลือกตั้งไหม เพราะว่า รัฐธรรมนูญบอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยต้องจัดให้ทั่วถึงแล้วก็วันเดียวภายในวันเดียว
ค่ะ
แต่ที่เกิด วันที่สามที่สี่กุมภาพันธ์
ค่ะ
พี่ฮุนเซนแก แกอยากจะ แกกลัวว่าการเลือกตั้งนี้เดี๋ยวพรรคไหนพรรคไหนจะชนะพรรคไหนจะแพ้แกก็ต้องตามข่าวอยู่ ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลโอ้โห นี่ศัตรูเบอร์หนึ่งนี่หว่า
<chuckles>
ถ้าเขาวิเคราะห์แล้วเขมรก็วิเคราะห์วิเคราะห์ว่าโอ้ยมาแน่ว่าเพื่อไทยมาแน่
ค่ะ
ไม่ได้ให้เลือกตั้งไม่ได้
อ๋อ
เขาก็อาจจะโยนตุ้ม
อา เกิดจะระเบิดเผา อ่า เกิดจะเผาขยะขึ้นมา อะไรแบบนี้
อ่าอ่าตึมขึ้นมา
<chuckles>
ก็ทางเราก็ต้องประกาศกฎอัยการศึก หรือต้องอพยพผู้คนออกจากพื้นที่สงคราม การเลือกตั้งมันก็ไม่ครบละ
ค่ะ
ไม่ครบตามเจตนาตามตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติ แต่วันนี้ก็ยังไม่มีใครพูดอะไรสักคนก็เปลี่ยน เปลี่ยนประธานกรรมการการเลือกตั้งไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ยังไม่ได้บอกว่าถ้ามันมีเกิดเหตุนี้ขึ้นจะทำยังไงจะไปตามนั้นไหมหรือว่า อาจจะเตรียมการก่อน โดยการเอาคนในพื้นที่สงครามเนี่ย ให้ ไปรับมาเดินทางมา หรือใช้จังหวะเนี้ยให้เขาเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งหมดก่อน โดยไม่ต้องไปจัดเจตจำนง บังคับให้เลือกตั้งก่อนเลยมันก็จะผิดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าก็ยังไม่รู้อีก แต่ถ้ามีเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็ให้เขาเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งหมดตรงนี้เลือกตั้งล่วงหน้าได้
ค่ะ อือฮึ
ก็ให้เลือกตั้งล่วงหน้าไปเพราะว่า ถ้าใกล้เวลามาเกิด ฮุนเซนเขาไม่ เขาไม่ไม่อยากให้รัฐบาล บางคนบางคนขึ้นมาเป็นเนี่ย เขาอาจจะก่อเรื่องขึ้นมาได้
ค่ะ
ใช่ไหมว่าตอนนี้เขาเขาต้องเลือกสิว่า ใครดีกับใครจะดีกับเขาระหว่าง อนุทินเท้ง กับยศนันท์
อืม
เพราะวันนี้นายก เท่าที่เห็นวันนี้มันก็มีแค่สามคน
ใช่ค่ะ
ในสามคนสามสีเนี่ยนะมันก็มีแค่สามคน เพราะนั้น คุณเซ้งอาจจะมองว่า พรรคประชาชนมาที่หนึ่ง แต่ไม่น่าจะได้เป็นรัฐบาล เหมือนคราวที่แล้ว
<chuckles>
เพราะนั้นพรรคเพื่อไทยกับพรรค
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยจะต้องมารวมกัน
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อพรรคเพื่อไทยมาเป็นที่สอง ยศนันท์ก็ต้องเป็นนายก ยศนันท์ก็เป็นลูกเป็น หลานทักษิณชินวัตร เฮ้ยไม่ดี เราทะเลาะกับพ่อเขาทะเลาะกันมารุนแรงมากเรา เปลี่ยนยิ่ง อุ๊งอิ๊งออกมา เขาต้องอยากเอ๊ะถ้าใครจะดีวะถ้าในรูปนี้เขาก็อยากได้อนุทิน
อือฮึ
ใช่ไหมเขาถึงมีการโพสต์ถึงคุยถึงอะไรต่ออะไร ถ้า
แต่ตรง แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดตอนหน้าดีไหมคะ ที่เราตั้งชื่อไว้ว่าฮุนเซนกับเลือกตั้งไทยอะค่ะ
อืม
อ่า แอนขอมาตรงนี้ก่อนก็แล้วกันว่าเอาในมุมของคุณเผด็จ เดี๋ยวตอนหน้าเราค่อยไปมุมฮุนเซนนะคะ
อ๋อ
เอามุมของคุณเผด็จเนี่ย อย่างที่บอกว่านายกเนี่ยก็มีสามคนเรียง ณ ขณะนี้เนี่ยใจของคุณเผด็จพอมองเห็นไหมคะว่าใครจะเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วคะแนนมันน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่อะค่ะ
ขณะนี้ถ้าดูจาก จากโพลซึ่งมันก็ตรงกับสิ่งที่เราความรู้สึกนะมันตรงกัน เออก็พรรคประชาชนมาที่หนึ่งส้มมาที่หนึ่ง
อือฮึ
เออเบียดกันอยู่กับพรรคเพื่อไทย
เบียดกันเลยนะคะอืม
อ่า แล้วก็พรรคภูมิใจไทยเนี่ย กับบ้านใหญ่เนี่ยกระแสตก ว่าคนจะไม่เลือกบ้านใหญ่
อืม
ใช่ไหมซึ่งบ้านใหญ่มันก็เสื่อมสลายมาตลอดแหละเมื่อก่อนมันมีทุกทุกประเทศทุกจังหวัดอะแต่พอหลังๆมันก็เหลือไม่กี่จังหวัด
ค่ะ อือฮึ
นะ เออ ก็แปลว่า ส้มเองก็บอกว่าไม่เอาน้ำเงิน
อืม ค่ะ
ชัดเจนมากน้ำเงินไม่ได้บอกว่าไม่เอาส้มนะน้ำเงินก็ ไม่ว่าอะไรน้ำเงินก็เฉยๆอยู่ เออ เพราะฉะนั้นเมื่อเราตั้งเสร็จมาตามมาตามเนี่ย คนที่ตัดสินใจใจคนที่จะตัดสินเนี่ยกลายเป็นเสื้อแดง คนแดงสีแดง
อืม
สีแดงจะไปอยู่กับอนุทิน หรือสีแดงจะเอาให้เท้งเป็น
นายก
หรือว่าถ้าพรรคเพื่อไทยมาที่สาม เขาก็จะไปบอกกับ ภูมิใจไทยว่า ผมดันคุณเป็นหรือผมจะเป็นเอง ถ้าคุณไม่ให้ผมเป็นผมก็จะไปดันเท้ง
เอ่อ ถ้าเพื่อไทยเป็นที่สามใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าไปที่ถ้าไปที่สองเขาชอบทำอยู่แล้ว
แล้ว อ่า
พอพรรคใหญ่เกิดไม่ได้เขาก็ต้องเป็นคนจัด
แต่มันจะผิดประเพณีไหมคะถ้า
ไม่มีประเพณีไม่มีที่นี่ไม่มีถ้ากฎหมายยังไม่มีประเพณีมียังไงหรอ
คือการมาดันคุณแต่ว่าพรรคลำดับรองเนี่ยได้ได้เป็นนายกแทนที่จะเป็นพรรคที่มีคะแนนเสียงเยอะกว่าอย่างเงี้ย
ก็ ก็เป็นอย่างนั้นเขาก็ถ้าคุณไม่ตกลงตามนี้ ผมก็ไปดันเทง
อืม
เขาเขาเขาได้เขาได้เปรียบในการเจรจา
อืม
หรือไม่เอา เออผมได้กระทรวงสำคัญ มหาดไทยคมนาคมแล้วผมดันคุณอนุทินก็ได้
เอออันนั้นมันพอจะ
ก็ได้
เป็นไปได้มากกว่า
ใช่ไหมก็ได้แล้วก็ความเป็นรัฐบาลอาจจะยาวนานดีด้วยเพราะเป็นฝั่งอนุรักษ์
อืม
ก็ใช่แต่นี้ก็ได้มันไปได้ทุกหน้าตอนนี้
อืม
แต่ว่าคนที่ตัดสินจริงคนที่จะตัดสินการเลือกตั้งครั้งนี้มันคือ เอ่อ คุณทักษิณอยู่ดี
อืม ทีนี้ในฐานะที่คุณเผด็จมองกระแสโพลต่างๆและชี้ไปที่พรรคประชาชนว่ามีโอกาส น่าจะเป็นที่หนึ่งเบียดมากับทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะตอนนี้พรรคประชาชนเนี่ยโดนกระแสหนักมากแอนจะเรียนถามว่าส่งผลไหม
คือพรรคประชาชนเนี่ยมันไม่เหมือนพรรค เพื่อไทยเพื่อไทยในคุณทักษิณสร้างขึ้นมา
ค่ะ
คุณทักษิณสร้างพรรคขึ้นมาแล้วความนิยมทั้งหมดก็ไปอยู่คุณทักษิณ
ค่ะ
ส่วนพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ไม่มีตัวเด่น ไม่ได้คุณเนวินไม่ได้สร้างพรรคเพราะว่ามีความรักในตัวคุณเนวิน อนุทินก็ไม่ได้สร้างพรรคเราจนอนุทินกลายเป็นฮีโร่ แต่เป็นพรรคที่มีการเป็นการรวมกลุ่ม ระหว่างกลุ่มที่มีอิทธิพลทางการเมือง กลุ่มที่มีผลประโยชน์ทางการเมือง เอ่อมารวมตัวกันเป็นพรรคการเมืองเป็นเหมือนห้างหุ้นส่วน
ค่ะ
ห้างหุ้นส่วน ส่วน พรรคเพื่อไทยเนี่ย เป็นบริษัทจำกัด
อือฮึ
ก็มีการบริหารจัดการจาก คนคนเดียว ส่วนพรรค ประชาชนเนี่ย เหมือน บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ คือมหาชน
ค่ะ
ก็ถึงเปลี่ยนตัวคนได้เรื่อยๆโดยที่ไม่มีอะไรกระทบ มันก็เป็นสามบริษัทนี้มันจะต่างกันตรงนี้
อืม คือตอนนี้พรรคประชาชนเนี่ยกำลังโดนกระแสที่เอาละเคยทำ
เอาละเอองั้นมันไม่มีกระแส คุณจะด่าพรรคประชาชนยังไงก็ตามแต่แต่เนื่องจากเขาเป็นบริษัทมหาชน
ค่ะ
เขาไม่มีตัวบุคคลที่จะเป็นยึดโยงเป็นความเสื่อมลงหรือ หรือโผล่ขึ้นมา
อะอย่างวลีทหารมีไว้ทำไม
เพราะว่า พรรคนี้เกิดโดยคนสร้างพรรค ชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ย
ค่ะ
สิบสี่ล้านคนเนี่ยรวมตัวกันไปเลือกเขา เพราะว่าเมื่อก่อนเราก็เคยคนสิบสี่ล้านคนเคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์เพื่อเรื่องพรรคไทยรักไทยมาเคยรักเพื่อไทยมาเคยเลือกพรรคสารพัดพรรคมา แต่วันดีคืนดีเนี่ย พวกนี้ก็หันไปรวมตัวกันไปเลือกพรรคนี้ขึ้นมาพรรค อนาคตใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วเขาก็ตามมาเลือกพรรคก้าวไกล แล้วเขาจะเลือกในที่สุดเขาก็จะไปเลือกพรรคประชาชน เพราะเขาสิบสี่ล้านคนเนี่ยไม่ใช่คุณไปซื้อได้ ไม่ใช่ไม่ใช่คุณไปกล่อมเขาได้ มันเป็นกลุ่มคนจำนวนมึงมาหือมา ซึ่งเคยเมื่อก่อนก็เคยไปหนุนพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็มาหนุนพรรค ไทยรักไทย
ค่ะ
แล้วก็มาหนุนพรรคพลังประชาชน แล้วคนกลุ่มนี้วันนี้ก็กลับไปหนุนพรรคประชาชน มันไม่ใช่เพราะว่า มีธนาธรมีใครต่อใครแล้ว แล้วเป็น popular เป็นฮีโร่คนชื่นชมมากไม่ใช่ อันนี้มันเป็น มันเป็นรูปแบบ ของการเลือกตั้งอีกแบบหนึ่งที่มันเพิ่งเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะ แต่คราวนี้มันความชัดเจนมันเริ่มมันเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนถึงวันนี้ ทั้งที่เขายังไม่ได้สสเขาไม่มีหน้าตาให้ไม่มีใครรู้จักสักคน คนก็เลือก สิบสี่ล้านคนในเมื่อเขาไปที่พรรคประชาชนเนี่ย เขาจะเลือกพรรค แล้วก็เลือกสส
อืม ครั้งที่แล้วเขาเลือกคำว่ามีลุงไม่มีเรากันหรือเปล่าคะ
มีลุงไม่ไม่ใช่มันมาก่อนลุงอีก
อืม
มันมาก่อนลุงอีกตั้งแต่สมัยธนาธรยุคแรกมีลุงที่ไหนเล่า
อืม
ไม่มี แล้ววันนี้ถ้าเกิดเขาจะเปลี่ยนจากสามปอเป็นสามนอ
อืม
อ่า
<chuckles>
เอาเมื่อก่อนก็ปอปอปอเดี๋ยวนี้ก็นอนอนอ
อืม
เนวิน หนูนัท
หนู อ๋อ
อ่า
อืม
เอาวันนี้ถ้าเกิดขึ้นมาว่า เออเมื่อก่อนเราไม่เอาสามปอแต่อันนี้เราไม่เอาสามนอ ซึ่งก็ประกาศแล้วเขาไม่เอา
อืม
คุณอภิสิทธิ์ก็ประกาศไม่เอานอเหมือนกัน
ค่ะ
แต่นอเดียวแต่นี่เขาบอกว่าเขาไม่ร่วมกับคนสะทั้งสามนอเลยก็
<chuckles>
เออเนหนูนัทอย่างเงี้ย ก็ได้ ก็เป็นจุดที่เขาจะรณรงค์ได้
อืม
ใช่ไหม แต่ว่าพรรคนี้เขาไม่เหมือนพรรคอื่นไง
ค่ะ
คือเขาเขา เขาเปลี่ยนเท้งเท้งมาไม่กี่วันที่แล้วเองเท้งก็เป็นเต็งหนึ่ง คราวแล้วพิธามาแป๊บเดียวก็พิธาก็เต็งหนึ่ง คือเขารูปแบบเขาไม่ไม่ไม่อยู่กับตัวบุคคล
อืม
ไม่อยู่กับตัวบุคคลเลย แล้ววันนี้เขาก็ มันอาจจะเป็นแผนหรือไม่ใช่แผนไม่รู้ล่ะเขาก็เอาไอ้ออกมาหาเสียงคนเดียว
เออ อันนี้คุณไพเดชวิเคราะห์ยังไงบ้างคะ มันเป็นผลดีหรือผลเสียยังไงต่อแคนดิเดตที่มีอยู่ทั้งสามคนไหมคะ
ก็หนึ่งเขาได้เขาต้องการคะแนนสงสาร ไอ้กำลังจะมีคดี แล้วแล้วก็สู้มากมาย แล้วก็สติปัญญาในการโต้ตอบ เขาก็ถึง เขาเอาไว้เลย ส่วน วิโรจน์ก็ดีหรือโรมก็ดีเขาก็ไม่ออกมาชัดตอนนี้เขาก็พยายามไม่ให้ออกมาชัดเขาขายขายคนคนเดียวเลย
ค่ะ
เขาขายไอซ์ตอนนี้
อืม
ใช่ไหมซึ่ง เอามาเรียกคะแนน เพราะว่าพรรคเขาไม่จำเป็นจะต้อง ปักป้ายพูดง่าย
อืม
พรรคเขาใช้มีเดีย อย่างเดียว
บางคนบอกว่าคุณไอซ์นี่กลบแคนดิเดตทั้งสามคนสมิธเลย คือเธอเธอเฉิดฉายขึ้นมากว่าแคนดิเดตนายก ที่พรรคประชาชนนำเสนออะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ใช่หนึ่งการที่เขาสู้ การที่เขาชน มันก็มาจากพรรคนั่นแหละ
อ่ายังไงมันก็แปลคะแนนไปให้พรรคประชาชนอยู่ดีทำนองนั้น
ถ้าพรรคไม่ ถ้าพรรคไม่หนุนมาเนี่ย เขาก็ไม่ออกมาเล่นมาเต็มที่ไม่ได้ แต่นี่มันหมายว่าที่ประชุมในพรรคจะเหมือนว่า เขาขายเป้าเป้าเดียว
อืม
มันดึงคะแนนดีกว่า วันนี้เขาก็เลือกเอาไอมาขาย
อืม อืม
ใช่ไหมแต่ว่าพอพรรคภูมิใจไทย ไม่มีสินค้าจะขาย ก็ต้องหนีดีเบตอ่ะก็หนีอ่ะ ใช่ไหม
เขาขายคุณสุภจีกับคุณศรีหศักดิ์ แต่ตอนหลังคุณเอกนิติน่าจะไม่ค่อยขายแล้ว เพราะว่าพอมีรูป กับเบนสมิธอะนะคะ <chuckles>
มันก็เอามาขายไม่ออก
อืม
มันก็ขายไม่ออกเพราะว่า เราก็รู้กันอยู่อะไรเป็นอะไรนะขี้เกียจพูดไปก็ไปรังแกเขาเปล่าๆคือมันเรื่องง่ายอ่ะ
อืม
เหมือนคุณไปถึงเนี่ยแล้วมีมีไปซื้อไข่ไก่นะ แล้วไข่ใบหนึ่งมัน มันปีที่แล้วอ่ะ มันยังขายไม่ออกกันนะนี่มันไข่ใหม่อ่ะแล้วคุณจะซื้อไข่เก่าไข่ใหม่อ่ะ
อืม เพราะฉะนั้นความพยายามโจมตีในหลาย ๆ เรื่องตอนนี้ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่า
เช่นมีส้มไม่มีเทา แต่ก็มีคนหนึ่งที่โดนคดี ยาเสพติดฟอกเงิน
ไม่มีผล มาก็ตัดไป
อืม
สสเก่าในกรุงเทพเขาก็ตัดออกตั้งเยอะตั้งแยะ
อือฮึ
เขาไม่สน คือในระบบของพรรคประชาชนเนี่ยเขาไม่สนใจว่า ใครคือ เอ่อตัวผู้เอ่อตัวสสหรอก
อืม
เขาสนใจภาพลักษณ์
แล้วภาพ
ของของทั้งหมด
อ่า ภาพลักษณ์ที่เคยต่อต้านทหารล่ะคะ วันนี้มันจะกลายเป็นคะแนนตีกลับไปที่พรรคประชาชนไหมคะ
อย่าลืมว่าคราวที่แล้วเนี่ยในเขตทหารเนี่ยออกสีส้มหมด
อืม
แล้วเขาก็ ไอการที่เขาไปพูดถึงทหารเนี่ย คุณต้องไปศึกษาให้ดี
ดูบริบท
เขาพูดถึงในพลไม่ได้พูดถึงพลทหาร
อืม
เขาพูดถึงความร่ำว่างข้างไม่ได้พูดถึงความยากจนของคนพลเอ่อเอ่อทหารส่วนใหญ่
ค่ะ
เขาพูดถึงความร่ำรวย
อืม
พูดถึงทรัพย์สินของกองทัพ
ใช่
เขาไม่ได้พูดเรื่องทหารเขาพูดเรื่องผลประโยชน์ในกองทัพ
อือฮึ
เขาพูดถึงตรงนั้น
อืม
เพราะว่า ตอนนี้ถ้าคุณจะเอาโมเมหมดว่าเขาด่าทหารแล้วทำไมทหารเลือกเขาอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้มันก็คือสิ่งที่มันเขาก็รู้ว่าใครเลือกเขาแล้วคนที่เลือกเขาก็สีเขียว
อืม อือฮึ
เขาก็รู้ผลเลือกตั้งมันออกมาชัดเนี่ย เขาก็มาศึกษาดูว่า ครอบครัวทหารเอาเขาอ่ะ
อืม
แต่ท่านผู้จัดการอาจจะไม่เอา ก็ไม่ใจแต่คะแนนผู้จัดการก็หนึ่งคนเหมือนกันแต่พลทหารก็หนึ่งเหมือนกัน
อือฮึ
ครอบครัวก็คือห้าเสียง แต่ในทหารก็คือเสียงเดียวเขาก็เลือกแยกแยะไป
อืม
ตอนนี้ตัวเลขการเลือกตั้งครั้งที่แล้วมันชัดเจนว่า เขาได้เสียงจาก กองทัพ ที่เป็นทหารทั้งหมด
ค่ะ อือฮึ
แต่วันนี้เขารณรงค์กับผู้ใหญ่ที่มีเงินทหารที่มีเงินแปดร้อยล้านในบัญชีอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าโอ้โห
อืม
เก็บหอมรอมริบกันยังไงถึงมีขนาดนี้
อืม แล้วคำว่าทหารมีไว้ทำไมในยุคนั้นเนี่ย ยุคนี้ก็โดนตีกลับ
คุณอย่ามาปนกันนี่
อืม
นี่แล้วมันนี่พยายามหาเรื่องอ่ะ คือจะหาเรื่องมันก็เป็นเรื่องอยู่แล้วแหละมัน
<laughs>
ทหารมีไว้ทำไม ก็เขาถามไป ใช่ไหม เอ่อพิธาบอกเออรบก็ไม่ชนะรบกับใครอ่ะ รบกับเขมรนี่มันไม่ใช่สงคราม ไม่ใช่สงครามเพราะว่าความแตกต่างของฐานะ มันแตกต่างกันทุกรูปแบบ
ค่ะ
เอาแต่เราก็ไม่เลือกเราไปรบกับจีนไปเราก็ไม่ได้เลือกไปรบจีนหรือไม่รบกับเวียดนามเราก็ไม่เอา
อืม
ใช่ไหมเพราะนั้นฐานมีไว้ทำไม
ค่ะ
มันก็อย่างที่วันนี้พอมีสงครามมันก็ ทหารต้องมีตรงนี้ไง
อืม คือบริบทในยุคนั้นเนี่ยมันมีการรัฐประหาร แล้วก็มาเป็นฝ่ายบริหาร
คือเรื่องราวเนี่ยเรามาพูดคนละตอนไม่ได้หรอก
ใช่ค่ะ มัน มันมีบริบทของมันอยู่
ถ้าเอาที่สิ่งที่ผมเขียนเมื่อตอนผมอายุสามสิบ กับสิ่งที่ผมมาเขียนเมื่อตอนอายุ เจ็ดแปดสิบ
อืม
มันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะโลกโลกมันเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยนทุกอย่างความอะไรมันเปลี่ยนหมด เมื่อก่อนต้องเรียนเก่ง ถึงจะได้ดีตอนนี้ต้องทำเก่งครับ
อืม
ไม่ใช่เรียนเก่งเรียนเก่งคุณก็ทำแหละ แต่ถ้าทำเก่ง ก็โอเค
ค่ะ
วันเมื่อก่อนต้องเน้นประเทศอื่นก็เน้นเน้นเน้นลงไปที่การศึกษาต้องมีปริญญาตรีมีปริญญาตรีอักษรศาสตร์อะไร คำตอบมันก็คือล้มเหลวไง ทำไมคุณไม่มาเน้น ที่พวกอาชีวะ
อือฮึ
ไอ้ที่เป็นเศรษฐีโลกทั้งนั้นมันจากอาชีวะทั้งนั้น ไม่ได้มาจากการเป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เลย โลกมันเปลี่ยนไงวันนี้ใครคิดอะไรออกใหม่ๆเป็นนวัตกรรมผมคิดมาเนี่ย ผมคิดมากินปั๊บหายหวัดเลย สมมติ แล้วกินแล้วเห็นผลผมก็กลายเป็นพันล้าน มันง่ายมากนี่
ค่ะ
ก็เป็นพันล้านทันทีเพราะว่า มันจะออกไปในวิวออกไปในทุกอย่างหมดไปทั้งโลกส่ง สั่งออเดอร์สั่งมาที่ผมผมก็ส่งออกหมดทุกอย่างมันสะดวกหมด ไม่ต้องไปใช้ ไม่ต้องไปใช้ความอะไร ไอ้ความเป็นศาสตร์และศิลป์อย่างเก่าอย่างเก่าอ่ะ ไม่ใช่วันนี้มันเรื่องของนวัตกรรม
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
แต่สรุปสุดท้ายเรื่องนายกปีนี้เนี่ย ก็คือ เท่าที่ดูโอกาส ฟันธงได้เลยไหมคะว่าว่าจะเป็นใคร
ให้ถ้าให้ผมเลือกสามคนเนี่ยเท้งยศนันท์ อนุทิน
อืม
แล้วบังคับให้ผมเลือกคนเดียวเลยนะ
ค่ะ
ผมเลือกยศนันท์เหตุผลเพราะอะไร
อืม
เท้งเนี่ยไม่ผ่าน
เพราะ
เพราะว่าเขาก็ก็พิธาก็ไม่ผ่านมาแล้วไง
อ่า โอเค ในเหตุผลเดียวกัน
อันเหตุผลเดียวกัน ตอนนี้ก็เหลือว่าอนุทินกับ ยศนันท์
ค่ะ
ถ้าพรรคเพื่อไทยมาที่สองแบเบอร์เลย
อืม
แบเบอร์เลย ถ้ามาที่สามเขาต่อรองได้ แล้ววันนี้ ทุกโพล ไม่ได้ให้ภูมิใจไทยอยู่ที่ที่หนึ่งเลย
อืม
นอกจากมีบางโพลอาจจะบางโพลอาจจะว่า ท้องอิ่ม
<chuckles>
นะ พอท้องอิ่มอ่ะความจริงความพอท้องอิ่มความคิดมันก็ไปทางง่วงนอน
ค่ะ
นะก็ง่วงนอนท้องอิ่มก็ง่วงนอนไป
ค่ะ
แต่พอง่วงนอนก็หลับฝันฝัน เพราะว่าตัวเลขว่าออกมาใครไม่รู้ตัวเลขใครออกมาบอกประชาชนจะไม่เลือกบ้านใหญ่แค่นี้ก็ตายแล้ว
อืม
คุณดู วรวุฒิศิลปอาชาแล้วกันดิ้นรนอยู่แค่ไหนตอนนี้
อืม
ก็คือบ้านใหญ่
ค่ะ
ก็ดิ้นรนมากมายมหาศาลอยู่ตอนนี้
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เอาบ้านใหญ่เนี่ยไปไว้เนี่ยทำให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเสียมากกว่าได้
โอเค ชัดเจน เดี๋ยวมีขาดตกบกพร่องตรงไหน เดี๋ยวเรามาต่อในตอนตอนหน้านะคะ
ได้ได้ได้
วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ